สวัสดีจ้า มาเด้อ มากินปลาแซลมอนกับพี่ใหม่ พี่ใหม่เฮ็ดปลาแซลมอนกินอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้มา มา มา มากินนำกันจ้ะ นี่ก็คือเก่าจ้ะ พี่ใหม่แฮ่งมักกินแบบนี้จ้ะ ซูชิ ผักก็หลายๆ อันนี้ผัก คือผักสะแงง ลืมชื่อแล้ว น้องกลมฮู้จักอยู่จ้ะ ผักอันนี้น้องกลมเนาะ พี่ใหม่เก็บมากิน มีผักแพว ผักกาดแก้ว ต้นหอมจ้ะ ก็มีเซเลอรี่ ขึ้นฉ่ายนั่นแหละจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ที่พี่ใหม่เด็ดมาจากสวน นี่แซ่บๆ มาเด้อ มากินนำกันพี่น้อง แซ่บๆ นี่ เห็นบ่ สดๆ พี่น้อง แฟนซื้อมาให้ นี่แซ่บๆ แซ่บอีหลีเด้อ แซ่บอีหลี นี่น้ำจิ้ม เดี๋ยวจะสิกินให้เบิ่งพี่น้อง แต่ว่าต้องกินกับต้นหอม พี่ใหม่มักกินกับต้นหอมกับผักกาดแก้วเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิกินให้เบิ่งจ้ะ กินชิ้นหนึ่ง กินให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ให้กินเบิ่งแป๊บหนึ่งเด้อจ้ะ โอ้ จ้ำบักใหญ่เลยพี่น้อง กินเพื่อทุกคนเด้อจ้ะ มาเด้อ น้องตุ้ย น้องกลม น้องใจ น้องราตรี พี่ทอง น้องเหมียว น้องออย มาเด้อ มากินกับพี่ใหม่ เอ้ยบัวพันธุ์ ไอซ์เน มาเด้อ ทุกคนเด้อจ้ะ ตามากินกับป้าเด้อตาเด้อ แซ่บๆ นำกันนี่ แซ่บๆ ทุกคนเด้อจ้ะ ที่บ่ได้เอิ้นทุกคนเด้อจ้ะ มาเด้อ มาเด้อจ้ะ นี่กินเพื่อทุก ผักอันนี้พี่ใหม่ก็มักกินพี่น้อง แซ่บ แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บแซ่บ <coughs> แซ่บคัก ผักเต็มเลยพี่น้อง เก็บมาจากสวนพี่หลายหลายน้องกลม ผักพี่ใหม่มึงเนี่ยนี่ พี่ใหม่เก็บมากำบักใหญ่ ผักแพวผักแพวก็หลายหลายพี่น้องเอ้ยกินนำก็บ่ทัน เดี๋ยววันนั้นสิเด็ดไปให้น้องสาว สิเด็ดไปอัน ถ้าไปวัดก็สิเอาไปฝาก สิเอาไปฝากหมู่นำไปฝากป้าแมวนำ นี่พี่น้องมามามาจ้ะ แซ่บๆนำกัน แค่นี้ก็นอจ้ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม พี่ใหม่ทุกคนด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ บ๊ายบายจ้า